เอาสามแก้วนะคะ ของพี่รออีกแก้วหนึ่งนะคะ ขออนุญาตวางนะจ๊ะ พี่เอาสามแก้ว
นี่นะคะได้แล้วค่ะแก้วละ 40 บาท เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะเขาบอกว่าลำไยเหนือเนี่ยจะหอมหวานเนาะกรอบนะคะ
ครับผม
หอมจริงๆด้วยอ่ะ
ครับ
แล้วเขาให้เนื้อมาจุกๆแบบนี้เลยนะคะ มีไม้จิ้มด้วย นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่งานเกษตรแฟร์อุดรธานีจ้างานเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 มกราแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ วันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะไปกินน้ำลำไยร้านหนึ่งค่ะ เนื้อจุกมากเลยเดินผ่านนี่ก็คือแบบว่าหิวไม่ไหวนะคะเป็นร้านลำไยที่หอมอร่อยมากเลยนะคะ ก็คือแกะสดๆหลังร้านวันต่อวันเลยค่ะ วันหนึ่งพีคๆเนี่ยขายกัน 70-80 โลเลยค่ะ เนื้อลำไยนะคะ เพราะว่าแก้วหนึ่งเขาให้จุกมากๆเลยจ้าอยู่ข้างหลังหยินนี่เองค่ะ ทุกคนค่ะไปดูกันนะคะ ว่าจะน่ากินขนาดไหนค่ะ นี่เลย
หนูเอาพี่เอาอีกแก้วหนึ่งแม่ไปสั่งแกงเส้นให้ยายนะรู้มานะแกงเส้นอ่ะ จ่ายแล้ว เอาสามแก้วนะคะ ของคุณพี่รออีกแก้วหนึ่งนะคะ ขออนุญาตวางนะจ๊ะ พี่เอา3แก้ว แก้วหนึ่งค่ะ น้ำลำไยไหมคะเน้นๆเลย พี่คะขออนุญาตวางนะคะ 40 บาทจ้า น้ำลำไยไหมคะเน้นๆเลยจ้า แก้วเดียวเท่าไหร่คะ มีแก้วเท่าไหร่บ้าง40จ้า
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มายืนอยู่ที่หน้าร้านลำไยไม้แล้วนะคะ
ครับผม
นี่เลยค่ะ ทุกคนลำไยเยอะมาก น่ากินมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อาลุงครับ หลานรถลาแล้วครับลุงสวัสดีครับ
มาจากไหนกันคะ
อ๋อมาจากกรุงเทพครับเพิ่งเริ่มขายครั้งแรก
เพิ่งออกงานครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
เพิ่งออกงานครั้งแรกครับงานแฟร์ครั้งแรกต่อไปจะลงประจำวันศุกร์วันเสาร์ที่ถนนคนเดินครับ
มาอยู่อุดรแล้วเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นพวกงานต่างๆในอุดรเนี่ยครับผม
อ๋อ ทุกคนค่ะย้ายมาจากกรุงเทพเพื่อที่จะมาเปิดร้านลำไยที่อุดรของเรา
ครับผมครับ
นี่เลยค่ะ ให้คนอุดรได้กินลำไยอร่อยๆแบบนี้
ครับ
ได้แล้ว
นะคะ
แก้ว
ค่ะโทษนะคะ
ไม่เคยเห็นร้านไหนที่แบบว่ามีลำไยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
น้ำลำไยไหมจ๊ะเน้นๆเลยค่ะ
มางานนี้งานแรกผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมากครับผม
ขายดีมากเลยเพราะ
ครับผม
ทำเลดีด้วยเนาะพี่น้องอยู่แถวหน้าเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก่อนนะคะพี่นะคะ
นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะน้ำลำไยของพี่เขานะคะ จะขายแก้วละ40 บาทนะคะ เป็นลำไยสดใช่ไหมคะ
ลำไยสดครับแกะสดๆเลยครับ
เป็นลำ แกะสดๆเลย
ลำไยจากเชียงใหม่
โอ้ลำไยเชียงใหม่ น่าจะหวานอร่อยดี
ครับผมหวานกรอบอร่อย
วันนี้เตรียมลำไยมากี่โลคะ
35 โล
35โลหมดทุกวันเลยเหรอคะ
ครับผม น่าจะหมดครับผม
น้ำลำไยไหมจ๊ะ
อันนี้งานเกษตรแฟร์เนี่ยของเรานี่มี10 วันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
10 วัน
หลอดละหน้านะครับ
10ในระยะเวลา10 วันเนี่ยวันพีคๆเลยพี่ใช้ลำไยกี่กิโลคะ
วันหนึ่งมากสุด70 60 ถึง 70ครับผม
โอ้
ครับผม
70 โลค่ะทุกคน
วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วครับผม
อือหือ
วันนี้ก็น่าจะประมาณ30-40 โลครับผม
ขายน้ำลำไยอย่างเดียวรวยแล้วเนี่ย
น้ำแข็ง 10 ถุงโอ้โหขอบคุณครับ
<laughs> ทุกคนน่ากินมากเลยค่ะใช้โถใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็มีที่ปั่นด้วยนะ
ครับ ตู้ทำความเย็นครับใช่ครับ
หนูเห็นเขามีแบบว่าน้ำลำไยปั่นด้วยนะมีแพลนไหมคะ
อ๋ออันนั้นเห็นแล้วแต่ว่าทำเริ่มทำอันนี้ก่อนเป็นขั้นตอนไปครับ
อร่อยนะ อ่า
น่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะอร่อยอร่อยอันนี้คือลำไยเต็มโหลเลยอันนี้แกะเองเลยใช่ไหมคะ
แกะเองครับ
เดี๋ยวขอหนึ่งแก้วค่ะ
ครับผม
เมื่อกี้ไม่ถึง10 นาทีเลยก็ขายได้10 กว่าแก้วแล้ว <laughs> พ่อค้าบอกว่าเสียดายอ่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้วอยากให้มีสัก20
โอ้โหครับผม
วันเพราะผลตอบรับดีมาก
อ๋อเดี๋ยวจะไปงานตรุษจีนที่หอนาฬิกาอีกครับวันที่10 ถึง 12
อ๋อ
ครับ ถนนคนเดินเหมือนกันตรง street food ครับผม
ค่ะได้ที่ประจำไหมคะ
เทศบาลประกาศพรุ่งนี้ไปจับสลากอีกทีหนึ่ง
อื มเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะถ้าสมมติว่าใครอยากจะไปอุดหนุนพี่นะคะก็โทรถามได้เลยว่าได้ล็อกไหนเนาะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ที่
ถึง9
ใช่ครับ
เข้าไม่ทันเต็มก่อนเต็มก่อน
มี8 วัน เลยต้องไปห้าแยกแทน
ไปห้าแยกแทน10 ถึง 12
นี
ขอบคุณคร่ับ
มีเชือกให้แบบนี้ด้วยค่ะนี่เลย
ครับหลอดด้านหน้านะครับ
น่ารักมากโอ้โหแก้วใหญ่แล้วเนี่ยนี่นะคะได้แล้วค่ะแก้วละ40 บาทเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะเขาบอกว่าลำไยเหนือเนี่ยจะหอมหวานเนาะกรอบนะคะ
ครับผม
อืม หอมจริงๆด้วยอ่ะ
ครับ
แล้วเขาให้เนื้อมาจุกๆแบบนี้เลยนะคะมีไม้จิ้มด้วย นี่เลยค่ะ อืม อันนี้เขาใช้ลำไยอะไรคะ
จะมี2,000ครับพวงทองกับพันอีดอ
อืม
ตอนนี้จะมีทั้งปีละจะได้กินลำไยทั้งปีละเพราะเขาจะสลับกันออก
อืม
รุ่นนี้หมดรุ่นนี้ก็จะออกครับผมจะได้กินทั้งปีละ
ค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนค่ะน้ำลำไยอร่อยมากค่ะถ้าเกิดว่าใครมาเดินชมงานนะแวะมาอุดหนุนได้นะคะที่ร้านลำไยไม้นะคะหรือใครไม่ทันนะคะงานเกษตรแฟร์นะก็ไปอุดหนุนได้ที่ถนนคนเดินนะคะ
ขอบคุณครับ 40 บาทครับ ยินฟิน
โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับแต่ก็กดติดตามเลยครับ
น้ำลำไยไหมจ๊ะ